ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ขอนำเสนอ สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 ดังต่อไปนี้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว บริหารงานโดย นางพิสมัยนันทพงศ์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอหนองบัว ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ภายใต้หลักธรรมาภิบาล โดยการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2566 สกร.อำเภอหนองบัวได้มีการประชุมระหว่างผู้บริหาร และคณะบุคลากรของสกร.อำเภอหนองบัว เพื่อวางแผนปฏิบัติงาน และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อขอความเห็นชอบในการดำเนินงาน ตามแผนและโครงการ มีการปฏิบัติงานและสรุปงานตามแผนที่กำหนด เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติการ โดยมีการนิเทศติดตาม เพื่อให้คำแนะนำและเป็นแนวทางในการดำเนินการจัดกิจกรรม ให้แก่ครูและคณะวิทยากร เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป้าหมายตามภารกิจหลักของสกร.อำเภอหนองบัว ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ดำเนินการจัดการศึกษา 3 ด้านประกอบด้วย 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต 2. การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ 1. การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองบัว โดยศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ได้มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้กับประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอหนองบัว โดยร่วมกับภาคีเครือข่าย หน่วยงานต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ในปีงบประมาณ 2566 ดังต่อไปนี้ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 32,000 บาท เป้าหมาย 3,860 คน ดำเนินการได้ 3,865 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อาทิเช่น กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน มีการพัฒนาปรับปรุงด้านอาคารสถานที่ การจัดกิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน ให้มีบรรยากาศที่เอื้ออำนวยกับการบริการ และมีสื่อที่หลากหลาย มีการหมุนเวียนหนังสืออย่างสม่ำเสมอ กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้วันเด็กแห่งชาติ มีการดำเนินการร่วมกันระหว่างคณะครูกศน.ตำบลบรรณารักษ์ ตลอดจนภาคีเครือข่ายในพื้นที่ โดยนำการอ่านให้เข้าถึงทุกครอบครัวและประชาชนทั่วไปในพื้นที่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้สำหรับเด็กปฐมวัย มีการหมุนเวียนหนังสือ การจัดกิจกรรมในพื้นที่ทุกตำบล โดยร่วมกันระหว่างคณะครูกศน.ตำบล บรรณารักษ์ ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานต่างๆ เพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ให้ครอบคลุมและทั่วถึงมากขึ้น 2. การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ในตลอดปีงบประมาณ 2566 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 18,745 บาท เป้าหมาย 163 คน ดำเนินการได้ 191 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีกิจกรรมดังนี้ โครงการขับขี่ปลอดภัยสวมหมวกกันน็อก โครงการส่งเสริมและพัฒนาทักษะชีวิตด้านคุณธรรมจริยธรรม และโครงการสุขภาพดีชีวีมีสุข โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ในตลอดปีงบประมาณ 2566 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 43,200 บาท เป้าหมาย 108 คน ดำเนินการได้ 143 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีกิจกรรมดังนี้ โครงการวัดใจเติมพลังสังคมมีสุข โครงการป้องกันรับมือและเยียวยาเหตุการณ์ภัยพิบัติจากธรรมชาติ รวมทั้งการปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่จะเกิดขึ้นได้ และโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเพื่อป้องกันตนเอง โครงการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดปีงบประมาณ 2566 ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 16,600 บาท เป้าหมาย 42 คน ดำเนินการได้ 47 คน คิดเป็นร้อยละ 100 มีกิจกรรมดังนี้ โครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ไร่บุญเลิศ การปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง โคกหนองนาโมเดล โครงการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และโครงการกิจกรรมส่งเสริมให้ความรู้ด้านการเงินและการออม วางแผนและสร้างวินัยทางการเงิน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ กิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตผู้สูงอายุใน 4 มิติ ในปีงบประมาณ 2566 โดยมีกิจกรรมดังนี้ การทำดอกไม้จันทน์พวงหรีด การทำยางยืดออกกำลังกาย การทำขนมบราวนี่ และการทำขนมหม้อแกง โครงการภาษาต่างประเทศเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพ หลักสูตรภาษาอังกฤษ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 17,700 บาท เป้าหมาย 15 คน ดำเนินการได้ 15 คน คิดเป็นร้อยละ 100 โครงการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ปีงบประมาณ 2566 มีดังนี้ การศึกษาอาชีพ 1 อำเภอ 1 อาชีพ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 36 คน งบประมาณที่ใช้ 16,000 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 การศึกษาอาชีพระยะสั้น รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 90 คน งบประมาณที่ใช้ 80,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น หลักสูตรวิชาผลิตภัณฑ์จากผ้าขาวม้า และหลักสูตรวิชาผลิตภัณฑ์จากผักตบชวา การศึกษาอาชีพระยะสั้น รูปแบบกลุ่มสนใจ ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 756 คน งบประมาณที่ใช้ 140,700 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น หลักสูตรวิชาการทำขนมไทย กะหรี่ปั๊บ หลักสูตรวิชาทำอาหารว่างเพื่อสุขภาพ ขนมปังอบเนย และหลักสูตรวิชาการทำถนอมอาหาร มะเขือเทศราชินีอบแห้ง เป็นต้น 3. การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ด้านการศึกษาขั้นพื้นฐานในภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับประถมศึกษาจำนวน 21 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 278 คน และระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 424 คน รวมทั้งสิ้น 723 คน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในปีการศึกษา 2566 ภาคเรียนที่ 1 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ได้ดำเนินงานตามเป้าหมายจำนวน 2,066 คน งบประมาณที่ใช้จำนวน 457,647 บาท คิดเป็นร้อยละ 100 อาทิเช่น โครงการปฐมนิเทศนักศึกษากศน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โครงการค่ายพัฒนาวิชาการสาระความรู้พื้นฐาน โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้านเพศวิถีศึกษา และทักษะชีวิตห่างไกลยาเสพติด โครงการกีฬากศนเกม 2566 โครงการสร้างเสริมคุณธรรม สืบสานวัฒนธรรมของท้องถิ่น และรักสิ่งแวดล้อม และโครงการติวเข้มเติมความรู้วิทยาศาสตร์ เป็นต้น จากการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้มีการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการอบรมและพัฒนาความรู้ความสามารถ เพื่อที่จะนำมาพัฒนาองค์กรให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อาทิเช่น โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการจัดทำแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ 2566 ของสำนักงานกศน.จังหวัดนครสวรรค์ โดยการประชุมเชิงปฏิบัติการ รับมอบนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกศน.จังหวัดนครสวรรค์ ประจำปีงบประมาณ 2560 การฝึกอบรมบุคลากรทางลูกเสือวิสามัญขั้นสูง ชั้นสูง ATC รุ่นที่ 1/2566 โครงการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ กระทรวงศึกษาธิการ หลักสูตรต้านทุจริตศึกษาในการจัดการเรียนการสอนในสถานศึกษาสังกัดสช.และกศน.ของสำนักงานศึกษาธิการภาค 18 ประจำปีงบประมาณ 2566 เข้าร่วมอบรมหลักสูตรการสร้างบทเรียนออนไลน์โดยใช้ Google Application เป็นต้น จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โครงการการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัด กลุ่มอู่ข้าวอู่น้ำรางวัลชมเชย
ได้รับรางวัล
การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านสิ่งแวดล้อม ประเภทนวัตกรรมจากขยะ สำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่ เขตภาคเหนือตอนล่าง เรื่อง ชั้นพลาสติกจากขยะพลาสติก และได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ด้านการใช้ และการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า เพื่อชีวิตและสังคม สำหรับนักศึกษากศน.ระดับพื้นที่เขตภาคเหนือตอนล่าง เรื่องเตาเผาถ่านอนุรักษ์พลังงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองบัว จัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำ และพัฒนาคนทุกคนกลุ่มเป้าหมายให้เป็นคนที่ดี คนเก่ง คนที่มีคุณภาพต่อไป
เรารักน้องบัว ไปทั่วทั้งอำเภอ เขาดีเสมอ เมื่อไปได้เจอทุกบ้าน พูดจาไพเราะเหมือนน้ำที่เสาะลำธารมีหลวงพ่อเดิมเติมท่าน เอาพระงานนั้นไง